บ้านปลายเนิน คลองเตย วันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2460 กราบทูล กรมพระดำรงราชานุ กราบทูล กรมพระดำรงราชานุภาพ ทราบฝ่าพระบาท ลายพระหัถส่งสำเนาหนังสือจารึกหลักศิลาพระศรีสุริยพงศ์ มหาธรรมราชา มาประทานนั้นได้รับแล้ว ขอบพระเดชพระคุณเปนอันมาก เปนของต้องการอย่างยิ่ง จะได้นอนมองเอาข้อความตามแต่จะได้ เปนเครื่องประกอบความรู้ หลักหนังสือไทยคู่กันนี้ที่ได้มาใหม่ เข้าใจว่า โปรเฟสเซอร์ เซดัส คงได้มองต่อไป เพื่อได้เทียบกัน สำเนาซึ่งพิมพ์ไว้ในประชุมพงศาวดารภาค 1 นั้นผิดป่นปี้ ถ้ามีโอกาศควรจะพิมพ์ใหม่ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นริศ